ไม่มีข้าว นี่เป็นข้าวกล้องเราจะต้องใส่น้ำ2เท่า เมื่อกี้300ก็ต้องเป็น600
น้ำกะละมังไม่ไปกินมากินน้ำ
สบายดีค่ะทุกคนมื้อนี้เขาก็จะมาเฮ็ดแจ่วมะเขือเนาะแต่เขาจะเผาใส่เตาถ่าน แล้วก็เฮ็ดอย่างอีกว่าต้มไข่ <laughs> เดี๋ยวเรามาเฮ็ดกันเลยนี่เตาเขามีเด้อเตาถ่านนะ ให้เอาอันนี้ออกมาโอ้ย
นี่มันติดตรงนี้เมื่อกี้
ไม่จริงๆใส่ผิดด้านนะเนี่ยจริงๆต้องใส่ด้านนี้เข้าไปมันก็เลยต้องติด
อ๋อเหรอ แล้วใครเป็นคนใส่อ่ะ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว ใส่สไลด์ด้วยค่ะ
ได้ครับ
สไลด์ ไม่งั้นมันบ่ออกเด้ เห็นบ่มันออกด้วยน่ะ ขัดไปขัดไป ใส่แฟน แม่บอกให้รู้จักใช้ผัว <laughs> เอาขี้เถ้าเขาออกไป
ออกไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวนิ้วเข้าไปเป็น เลือดอีก มันต้องออกได้นี่ไง
ไหนเสร็จยัง
เสร็จแล้วครับ
ไหนเสร็จยัง
เนี่ย
โอ้สะอาดแล้วโอเค
อืม
ยัง ทีหลัง
ล่ะ
จุดนี้แหละนี่ แล้วก็เอากับไฟมาใส่ อันนี้เป็น กระดาษแบบกระดาษไข่เนาะ อะไรนะ ไข่อะ
กระดาษไข่ที่มันเสียแล้วค่ะ
กระดาษไข่ที่เขาเอาใส่ไข่อะ เจ้ามันไม่ได้ มันบดหินบอแมน
มันซื้น
อ๋อมันซื้นใช่ไหม
เออมันซื้น
ไปเอาในเตาแก๊สปะ <laughs> จุดในเตาแก๊สมาใส่ง่ายกว่า ง่ายกว่าเยอะ
ก็ก้อยก็บอกเจ้าแล้วว่าจุดไหน
<laughs>
เอาเรียงถ่านลงไปเลย
ถ่านไฟเก่า
เอาเตาแก๊สเปิดพอดี
ยังร้อนรอวันรื้อฟื้น แล้วคนมาทีหลังอย่างฉัน <laughs> เป็นเพลงแหละ ใส่อันนี้อ่ะก่อมันก็จะไม่ดับนะทุกคนเนี่ยมันก็ลามไปนี่เราใส่ไป เนี่ยตอนนี้มันก็เริ่มติดแล้วนะเนี่ยเห็นไหม มันแดงๆอยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวรอให้มันไฟแดงก่อน กระจายถ่านออก พอไหมนี่ถ่าน
พอไหมพอไหม ใส่แล้ว
น่าจะพอมาเอาอันนี้มาใส่ ใส่ทางเล็กนะอันนี้เล็กเนี่ยเอานี่ทางนี้เข้า
อืม เออมีทางเล็กทางใหญ่เหรอ
ใช่
โอ้
มันก็จะไม่วืดนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใช่ไหมหนูใส่ถูกไหม หนูบอกถูกไหม
ล้างยัง
จะเอาหัวหอมหน่อย
เจ้าล้างยัง
ล้างแล้ว ค่อยไปเอาก็ได้ เจ้าไม่รู้ ไม่ใช่ ทอดไข่เหรอคะ พี่
ไข่ชะอม
ทอดนะคะ มันไหม้แล้วเหรอคะ
อืมคุณชายเผามะเขือ
ไม่ไหม้ มันอันนี้ มันกำลังร้อน แต่เดี๋ยวนะถ่านน้อยไปไหมอะ ใส่อีกก็ต้องยกอันนั้นออก มันเหมือนไม่ค่อยร้อนนะเนี่ย ให้ค่อยๆค่อยๆเผาไปไม่เป็นไร เนี่ยอันนี้ก็เผาแบบนี้เลยนะมันจะได้หอม เดี๋ยวค่อยมาแกะ ล้างแล้วแหละ พอดีต้นหอมเล็กมันหมดแล้วเนาะก็เลยเอาต้นหอมใหญ่ลงไปย่างเลยค่ะ ย่างสัก2 อันไหม แต่ว่ามันจะทำให้หอมไงย่างทั้งเปลือก
จะไปผัดกะหล่ำเอ้ยเออผัดกะหล่ำ
อุ้ยเสียงนก อม ผัดแบบน่ากินมากค่ะผักชะอมเน้นๆ
น้ำข้น
ต้มยำน้ำข้น เน้นสมุนไพร
อืม
เขือใหญ่
ไฟไม่ร้อนเหรอ
หรือวันนี้ก็จะแสดงมันเนี่ย
หืม
มี แป้ง
ค่อยแจ้งค่อยแกล้งเจ้า เจ้าแกล้งค่อยอีกแล้ว
เชื้ออยู่
รอก่อน นั่นคุณทำอะไรอ่ะ
จับแมว
จับแมว เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จิ๊ด ไปแล้ววิ่งเข้าบ้านแล้ว
เตอร์อะ ชื่ออะไรนะ
ไทเกอร์วูดนักกอล์ฟ
ไอ้ไม่ใช่ของเราอ่ะของไทย อะไรนะชื่ออะไรวะ
มันฮ้อนแล้วเนี่ย น้ำพริกเผาเหรอเดี๋ยวไปเอา มาแล้วน้ำพริกเผา รู้ว่าเขาไม่ต้องใส่ตู้เย็นใช่ไหมอันเนี้ย น้ำพริกเผา
ไม่ต้องใส่ตู้เย็น
นี่หน้ามันแห้งกระแด้ง
ไอ้นั่นหน้ามันก็มันลอย
ใส่น้ำเปรี้ยวด้วย
ตะเกียบมันดำแล้วค่อยผ่านะ
เจ้าทำอะไรอ่ะ
ค่อยกำลังจะผ่า มันไม่มีไม้จิ้มอันเนี้ยค่อยจะผ่าไปย่างไฟ
อ๋อ
มันจะได้หอม
โอเคระวังโดนมือนะเจ้า ผ่าดีๆนะเนี่ยเดี๋ยว
ๆเหรอ ได้นี่
ราคาเดียวกับลูกชิ้นเนี่ย ไปซื้อเต้าหู้ธรรมดาต้องไปยุ่งเรื่องหมูสับอีก เราอย่างนี้ดูบ้าง
นี่ทำแบบนี้ แล้วก็เอาไปย่างก็หอม ใส่พริกกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็พริกแดง
อร่อย
ใส่เยอะๆหน่อย แต่เราจะแบ่ง <laughs> เราแบ่งให้อยู่ทำตาแบบ <laughs> เหลือกมา
กินบ่ได้
เออรู้ เดี๋ยวจะแบ่งให้
เทียมเสร็จยังคะ
แม่จะเอาไปผัดอันนั้น ผัดกะหล่ำ นี่นะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องละเอียดมาก ประมาณนี้ก็ได้แล้ว
เอานมเทใส่ชาม นมเทใส่ชาม แล้วก็เอาพริกเผาตักใส่ลงไป
รสเปรี้ยวลงก่อนนะแล้วก็เติมทีหลัง ไอ้แก
น่าจะตัดครึ่งเนาะ
ใส่เบิดแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะได้หอม
ระเบิด
ออกเสียงกับสาวรอเรือชัดด้วยนะ
คนเลย
โอ้โห
เป็นไรอ่ะ
เนี่ย30 บาท
เนี่ยอันนี้พ่อซื้อมาใหม่เมื่อกี้เนี่ย
อืม เดี๋ยวล้าง
ต้นหอมผักชี เย้ แม่พริกแห้งอยู่ไหน
แข้งอยู่ตรงไอ้นั่นไง ตรงชั้นที่อยู่ตรงนั้นอ่ะ เอ เดี๋ยวก่อนพูดไปถูกเว้ย เออยืนเอามองขึ้นไปเออตรงนั้นแหละ
อ๋อนี่
กะหล่ำผัด ใส่ อะไรนะ
ใส่ใจ
ไม่ใช่
<laughs>
ใส่อะไรน้ำปลา
ได้แล้วค่ะ
เฮ้ยแก่นเรายังไม่ได้ใส่พริกเลย
ค่ะ เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่พริก
อยู่ไหนอะ
นั่นค่ะ
อะ
นะ
นี่เหรอ
ค่ะนี่เนี่ยแม่ อ๋อ อันนี้ไส้แตกแล้ว นี่ พริก
ไม่แต่
<laughs>
อันนี้เรียกแจ่วอะไร
เจียวมะเขือ มา สุกแล้วแหละสองอัน นี่ โอ้ย
ทำอะไรต่อเนี่ย
ใส่นี่ไว้ก่อน โอ้น้ำออกเต็มเลย
วันที่ 11ผมเดี๋ยวต้องถามว่าล่วงหน้าเดี๋ยวบางทีบางวันเขาไม่ได้เอามา
ความร้อนมาแล้วเมื่อกี้เขี่ยถ่านไป
ใกล้จะระเบิดแล้วนะชิ้นนั้นนะ
ร้อย
ชิ้นกลางไงป่ะ
ออกห่างๆเลยเออ มันบวมๆแล้ว โอ้ยตาย อันนี้เปื้อน
จิ้มดิจิ้ม
ไม่เอา ให้มันระเบิดเอง นี่ทุกคนต้มยำเสร็จแล้ว
ไก่วุ้นเส้นไม่มีแล้วนะ
อันนี้แม่ทำนะคะ ไม่ใช่เรา <laughs> นี่โอ้อันนี้น่ากินมากเข้มข้น ต้มยำรสเข้มข้น
ต้มยำน้ำข้น
ต้มยำน้ำข้น กระเทียมหอมแล้วนะ ใช่ค่ะ เต็มเป้
ตักยาก ไก่ ได้ดูนะ หวานแหววเหลือเกินแล้วก็ทำงานเข้าไป
สุกแล้ว
สุกยัง
สุกแล้วค่ะ
แน่ใจ
ค่ะ
ต้องเกรียมๆนะผม
พรุ่งนี้วันเสาร์ <laughs> มีการเล่นมุก โห น้ำมะเขือฟดบอกๆเลยอ่ะ เนี่ย หอมกลิ่นกระเทียมมาก เสียดายไม่มีต้นหอมน้อย
หอมใหญ่นั่นแหละ
หอมแดงสู้หอมแดงไม่ได้ เมื่อกี้ไม่บอกไปในสายเนี่ย
นี่สุกแล้ว อันนี้ก็สุกแล้ว
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
เดี๋ยวอันนี้สุกยัง
กินได้แล้ว
แต่มันกำลังฟด ฟดแบบ ฉันอยากฟดต่อ ฟดต่อ
อยู่ที่ตลาด
นี่ค่ะแล้วก็ลอกออกนะคะ
ถ้าตุนได้ก็น่าทำนะ แต่ต้องเป็นของที่
นี่ค่ะโอ
ไม่เสียนะ
้
ไม่ใช่ไม่มีทุนแล้วไปตุนก็ไม่ได้
ได้ไหมอันเนี้ย
อืม
โอ้สุกปะเนี่ยตรงเนี้ย
ก้าวก็ต้องก้าวทีละก้าวก่อนไม่ใช่ก้าวทีเงาปูต้องขึ้นข้างบนเลยไม่ใช่อ่ะ บอกว่า
เนี่ยมามืดแต่ว่า
เธอจะทำอะไรก็รีบๆทำกันซักเอา
ทะเล
แต่เช้าแล้วก็เลยไม่ซัก
เธอ ฟ้าร้องอย่างนี้
พรุ่งนี้ก็ซัก
เดี๋ยวก็ผ้าเป็นอับๆอีก เอาไว้ฟ้าวันไหนสว่างสว่างค่อยซัก
โอ้ ลอกออก ลอกออก ลูกนั้นสุกแล้วมั้ง
เอาเก็บไปเลยเจ้าคนบล็อกบล็อกแล้ว
ฟดตั้งนานแล้ว มันฟดบล็อกบล็อกตั้งนานแล้ว ส่วนอันนี้ก็
ถ้านิ่มก็คือสุก
ใช่ ส่วนอันนี้ก็ เอาไว้ก่อนแป๊บหนึ่ง น้ำมะเขือ น้ำหวานนะเนี่ย น้ำมะเขือเนี่ย น้ำหวาน โอ้ เออ ฮ้อน เอ๊ะ
ร้อนทำไมไม่เอามีดล่ะลูกเอามีดสิ ต้อง หาตัวช่วย
โอ้ เปลือกออกหมดเลย อันนี้ก็แกะนะคะแกะ <laughs> มาช่วยไหม อ่ะมาช่วยไหม <laughs> เออ เออนิ่มเนี่ยนิ่มนิ่ม หอม นี่ เห็น ดูอันนี้เห็นไหมเนี่ยนิ่มๆเห็นไหม จริงๆต้องใส่แบบ กระเทียมอันนั้นอร่อย กระเทียมไทย แต่มันเบิร์ด ก็ใส่กระเทียมอันนี้ไปเลย นี่ก็ สุกนิ่มแล้ว เนี่ยนิ่มมาก อือหือ คือดีอ่ะ เวลาตำก็ตำอันนี้ทีหลังแล้วกัน ดีนะฉันเอาไปใส่อีกหัวหนึ่ง เดี๋ยวโรยหน้าดีกว่า โรยหน้าหอมๆเออ
ได้หมดเลย
ไอ้ต้มยำเมื่อกี้หรือยากก็ช่วยแล้วไม่ใช่เหรอ ฮะ มีแค่นี้เหรอ
จะเสร็จแล้ว
หอมแดงยักษ์
หอมแดงยักษ์สุกแล้วเหรอ
สุกแล้วมั้งนิ่ม
มาเดี๋ยวเราจะมาตำให้คนที่ ไม่กินเผ็ดก่อนนะคะ คุณทราย ใส่ กระเทียมลงไปพร้อมกันเลย คุณทรายไม่ใส่พริกสักเม็ด ใส่แค่น้ำปลา อย่างเดียว ใช่ไหมพี่ น้ำปลา
แต่ชูรสหน่อย เกลือไม่ต้องเยอะนิดเดียว
ใส่เกลือไปนิดนึง เยอะแล้ว <laughs> ไม่ต้องซีมนะคะ สายกินได้หมดรสไหนก็กินได้แค่ไม่เผ็ด อย่างเดียว
ดูไอ้ตัวเล็กไอ้ตัวเล็ก ไล่เข้าบ้านเลย
ไม่ต้องซีมเลยใช่ไหม
หลานบ้านก็ เข้ามาไม่ได้
ไม่ต้องซิมเลยนะทุกคนเนี่ย ผู้ชายกินได้หมดรสไหนก็กินได้ ไม่ให้เผ็ดก็พอ
ก็ได้ยินไหมอะไรนะ กบทำไมจึงร้อง
อ๋อเคยค่ะ
เพราะถ่านมันเปียก
ก็ฝนมันตกอะไรสักอย่าง
กบมันทำไมจึงร้อง
พอไหมคะ
เอาครับ
เพราะกบมันปวดท้อง
โอเค
เออเกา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  เกาเลยลูกเกาเกา
มาตำอันนี้เลย
เกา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 
อันนี้ก็ใส่พริกไป
หายเครียดยังหายเครียดยังเกาเกาเกา
เยอะๆหน่อยนะคะ
ไก่ดูมันดิ
นี่ค่ะ
เกาเลยลูกเกาเลย
เมื่อกี้ไก่ใส่กระเทียมป่ะ
ใส่ค่ะ
เกาเกาเกา
เอาอีกไหมคะ มัน
เอาละ
ตำพริกให้แหลกละเอียดเลย
หอม
ต้นหอมสุกแล้วเหรอ
นิ่มแล้ว
นิ่มแล้วใช่ไหมโอเคขอบคุณ ยังแข็งๆอยู่ แต่ก็นั่นแหละ มันนานสุกเนาะ หอมอันเนี้ยมันสุกซะ ช่างมันใส่ไปเลย ไม่ต้อง เพราะว่ามันตำบ่ได้แน่อันเนี้ย มันจะแข็งๆหน่อย นิ่มแต่ว่าตำบ่แหลกอะ
ตำแล้วจะปริ้นใช่ไหม
ตำแล้วมันก็เป็นแบบ
กิ้งไปกิ้งมา
ไม่ ตำแล้วมันก็เป็นเนี่ย อย่างเนี้ย มันก็แบบไม่แหลกอะ ตัดอันนี้มันออกเนาะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยเนาะ แบบเมื่อกี้มันตำแบบ โอ๊ะ น่าจะหั่นอีกนะนิดนึง เอามีด
กันหัวงูออกเพียบเลยอ่ะ
มันไอเนี้ยมันเป็นคู่กัน ใช่ไหมแม่ ที่ต้นมันเป็นคู่กันอะ ใส่ลงไป แล้วก็นี่มะเขือค่ะ ใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะ
ฝนลงเม็ดแล้วนะจ๊ะ
ฝนจะลงเม็ดแล้วค่ะ รีบๆทำ โอ้ อันนี้มันดำนะคะ ก็ต้องปาดออก นี่ค่ะ นี่ค่ะ จริงๆก็กินได้แหละ มันหอมดี สำหรับค่อย อีกนิด ใส่เกลือค่ะ ใส่อีกค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ แป้งนัวไม่ได้ใส่อ่ะ พอค่ะ ตำดูก่อน ซิมดูก่อน อือหือ ครกนี้น่ากินนะ มีความเผ็ด ไม่ค่อยแหลกนะคะ หอมอ่ะ ต้นหอมอ่ะ เพราะว่าทุกอย่างนิ่มหมด โรย คุณทรายเอามานี่ก่อน เกลือ เสียงแบบสตอ เผื่อมันไม่พอไง ชิมดูไหม ชิมดูค่ะ แซ่บก็ได้ <laughs> แอบเติมไปนิด แอบเติมน้ำปลานี่อีกนิดนึง คือมันจืดอะ มันเผ็ดไงแล้วมันจืด พอแล้วทีเนี้ยไม่ต้องซิมแล้วนะ โอเค นี่ พ่อชอบกิน ของโปรดพ่อเลยนะเนี่ย เสร็จแล้วค่ะ วันนี้มีต้มยำ แกงลูกชิ้น <laughs> แล้วก็มีแจ่วนะคะ <laughs> แล้วก็มี
ต้มยำน้ำข้น
สะอม อ๋อ อันนี้ต้มยำน้ำข้นนะคะ ต้มยำกุ้ง นี่ แล้วก็มีต้มไข่ ผัดกะหล่ำ ทอดไข่ใส่ สะอม <laughs> มากินข้าวนำกันมะ